สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้ถึงเวลาเฮ็ด ช่วงเฮ็ดนาแล้วครับ ครับ หว่านข้าวครับผมมื้อนี้ เฮ็ดเมนูและเฮ็ดกับข้าวเที่ยงครับผม บัดทีนี้ครับ ครัวแดดสามารถครับ แดดจังเลยนี่ครับผม นี่ครับ เมนูนึ่งปลาครับผม นึ่งปลานิลตัวใหญ่ๆ เลย ใส่ไอ้ตะไคร้แล้วครับ เดี๋ยวคุณแม่ไปเฮ็ดหยังมา มันคือได้ปลา
สอนที่นอน สอนที่พักเรียน เอามาลองนะ
โอ้ นี่ครับ นี่ปลาสลิด มันแพร่อยู่ตัวนี้
กินเลย แต่คือบ่ได้ดอก มันได้สีหัก
โอ้ มันแพร่หลายตัวนี้ ปลาสลิดน้อย
ปลาสลิดบัดนี้
เอามาปล่อยหลายอยู่ นี่เดี๋ยวปลาสลิดขึ้นมาสอนในหนองอยู่เลยครับ โอ้ แดดครับ
แดดจนว่าปลาเขาหุ้มสอนได้
นี่ครับ ปลาสลิด ผมเอามาปล่อย ก้อยกะแซ่บได้ปลาเนี่ย
ท่านใหญ่ ท่านใหญ่ก็
นี่ครับ ครัวกลางทุ่งคือเก่าแล้วครับ ปลากินเที่ยงหว่านข้าวแล้วครับ โอ้ย แดดคักอีหลีครับ สวัสดีครับ แดดคักอีหลี นี่หว่านข้าวแล้วครับ ฝนสิมาบ่ปีนี้ ฝนสิดีคือนี่บ่ครับ โอ้ย เด็กๆ ขับรถไถ เดี๋ยวเก็บบักพริกตำแจ่วกันครับ ตำแจ่วพร้อม เอาหน่วยเขียวๆ อีกแล้วครับ ไปตำจี่ก่อนครับ โอ้ นำโดยตี เข้าฮ่มเนี่ย นั่งในฮ่มเนี่ย เดี๋ยวจะได้ปั่นใหม่เด้อครับ เพราะว่ามันบ่เรียบปานใด ให้เพิ่นซ้อมหัดฝึกไว้แล้วครับ เก็บพริกไปเฮ็ดตำแจ่วล่ะครับ กับนึ่งปลา โอ้ ที่นี่ไผ่น้อยเว้ย คนขับครับ ขับเป็นอยู่ติ <laughs> โอ้ เป็นปีนี้คือสิงามเพิ่นว่าเข้าข่อยเนาะ มื้อปีนี้ <laughs> ได้ นี่นะครับ พอได้ปั่นนาสุปีนะครับ รถไถ 24 แรง ครับ พริก เน้นพริกครับผม เน้นแจ่ว โอ้ เดี๋ยวครับ แดดเกิน ขับเป็นอยู่ติรถไถเมื่อกี้
ขับเป็น
เลอ เป็นตาแพงแท้ <laughs> เดี๋ยวกำลังเฮ็ดกับข้าวกันครับ เดี๋ยวครับ หว่านข้าวหว่าน ถึงฤดูแล้ว
ถ้าอีก ให้นี่เสร็จก่อนจะไปเฮ็ดให้หนึ่ง
จ้า ครับ ให้คุณแม่ตำแจ่วครับผม นึ่งปลาครับ มีต้มหน่อไม้พร้อม อุ้ย
ผักบุ้ง
ลวกผักบุ้งพร้อมครับ โอ้ สุกดีแล้ว
เป็นตาแซ่บ
เบ้ย
เป็นตาแซ่บ
ไอ้ที่อยากกินหัวปลาอยู่
ยังแต่กล่องขายแพงที่ต่าง 50 เอง 50
แบบนั้น
เอามาใส่ห่มไว้
เตรียมมันแล้ว เตรียมมันแล้ว
ตัวนี้ใหญ่
นะ
โอ้ แต่ต้นหนู
เที่ยง เที่ยงกินเลย นั่งโน่น
ว่าบักน้ำคือปลามันน่ะ โอ้ยฮัดเนี่ยมันจะแล้วให้เดียวนึง
เอา
ให้ที่สอง
มักใจเกี่ยวผีบ่
เกี่ยวลำไผ่บ่
ว่านแล้วก็ตีเลยนะเนาะ
นั่งที่
ยังสามให้มื้ออื่นบ่อยด่างมาไถแต่เช้าก็ลานก็แล้ว
เนี่ย
ตั้งแต่ทงคุณ
มานั่งว่าง
ถึงมาทาง แล้วนั่งเนี่ย ไม่เอา
เดี๋ยว ไม่เกี่ยวนะ
สี่ปีนั้นบ่โอ้ยมันเข้าได้เลยเข้าทางไหนแน่ล่ะนะมาเข้าที่นี่ก่อนก็ว่าสิตกบ่ตก
บ่หอยบ่ไป
เออตีก่อนโลด
ตีบังแม่
มื้ออื่นพายุเข้ามื้ออื่น
หงบ่
ของข่าวว่าฝนสิตกอีก
มื้ออื่นล่ะมื้ออื่นพายุเข้า
บ่หงแล้วเนาะ
ไหวเขาตกหงยาก
แห้งที่ไหนวานเพิ่นแห้ง
มันก็เกิด
เขาจะมันสิไปไส
ไม่ไปที่หน้าบอกว่าเขาอยู่
เขาเบิดอาทิตย์
เขาจะหลายหมื่นก็ตกเสือ
มันจะห้องซื่อ
ข้าวที่บ้านเลย
พวกนี้ดำเอาเนาะ
ต้มไก่ได้ไปหมดขึ้น นี่ใช่เอายังครับ
ช่วงหลังของพ่อใหญ่คิวนี่ดำเอา แต่ว่าดำก้อนหมู่ก็ได้ เพราะว่ามันมีน้ำประปาเปล่งลงอยู่
น้องบ่พอเท่าเด้อ
น้ำบาดาลนะ น้ำบาดาลเนี่ยมันจะจำนะ น้ำบาดาลเนี่ยยังของหลวง แล้วเขาเก็บในละ 3 บาท แบบนี้ว่า
เออ เก็บ
มีน้ำประปา มันสิพอกิน บ้านก็บ้านคนอื่น แต่ว่าบ้านเดี๋ยวนี้จะคิดมันเป็นฟองน้ำ
ให้ผักบุ้ง เคยกินบ่
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งผัก
ไปเรียกว่ากินผัก
บักตีน่ะมันคือจังซ่าหน้าค่ะ
จะไปเบิ่งอยู่พุ่นเนี่ย
อ่ะพี่จี
ขึ้นมาก็ลงไปหากล้วย
เมื่อกี้พ่อใหญ่สอนเป็นเดียวทั้งหมดใส่เสียแล้ว
เหมือนมันอาสารถไปพัดตัวไอ้กล้วยมันอยากเล่นน้ำอะไร
ฮ้อนเนาะ
ตัวน้องแบงยังเหม็นหึงอยู่อีก
มันเป็นหยัง
ตัวน้องงามน้องกล้วยนั่น
น้ำที่กล้วยมันสิเป็นหยัง
มันจำกันกับคนเนาะ
มันสิเป็นหยัง
น้อง
เอาเดี๋ยวเครื่องได้ออกเลย
ยอด หลายบอนแซ่บ
มันจะเป็นหยัง
สีได้ไหม กินแบบนี้ได้ไหม กินข้าว แนวมักเพิ่นปลาวะ ที่จริงสิไปส่งเพิ่นมื้อนี้เลยครับ เพิ่นก็ยังบ่อยากกลับปานใด อยู่นี่ อยากขับรถไถว่าซั่น เลยยังบ่ไปส่งครับ เพราะว่ายังได้เปิดเทอมง่ายดอก รู้สึกว่าสิเลื่อนไปอีกอยู่ครับ ย้อนโควิดล่ะครับผม ยังอันตรายอยู่ นี่แหละครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกครับผม ข้าวเหนียวครับผม ข้าวกอข้าวฮุกล่ะ นี่ครับ หว่านให้แล้วก็คุอีกแล้วครับ ก็คุกลัวนี่แหละ โอ้ แต่ว่าข่าวว่าพายุสิเข้าแล้วครับ ว่านะ อันนี้ทีมงานเด็กๆ ครับผม ปั่นเอง ข้าวสิบ่งามบ่โทบ่ปีนี้ <laughs> ครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ รอเบิ่งผลผลิตครับ ตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวตอนช่วงข้าวเขียวข้าวงามหมดละ สวัสดีครับ